เมื่อเควินแมคเค คนขับรถเมล์เหลืองรับส่งนักเรียน ต้องฝ่าฟันเอาชีวิตรอดไปพร้อมๆกับครู และนักเรียนประถมวัยกำลังซน ในดงควันแห่งไฟร้อนที่กำลังแผดเผาทุกอย่าง ท่ามกลางสายลมพัดแรง จนบดบังเส้นทางข้างหน้า และกำลังฆ่าชีวิตคนทั้งเมือง ขอเชิญพบกับเรื่องราวสุดระทึก ในสปอยภาพยนตร์เรื่อง หายนะฝ่าเพลิงนรก เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เริ่มต้นด้วยช่วงบ่ายแก่ๆประมาณสี่โมงเย็น เช่นเคยเหมือนทุกวันหลังเลิกเรียน เควินทำหน้าที่ของเขาอย่างเรียบง่าย แม้จะต้องคอยดุเด็กๆที่ชอบเล่นกระจกบนรถบ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เควินมีหน้าที่คอยส่งเหล่าเด็กๆตามที่ต่างๆ จนที่นั่งบนรถนั้นโล่ง และค่อยขับไปส่งรถที่ศูนย์ เพื่อคืนกุญแจให้กับผู้ว่าจ้าง เควินนั้นเพิ่งมาทำงานนี้ได้เพียงสองอาทิตย์ เขานั้นค่อนข้างต้องการงานขับรถเพิ่ม แม้ผู้จ้างจะบอกว่ายังไม่มีคิวอื่นให้เขานั้นได้ทำต่อแล้วก็ตาม ชีวิตของเควินนั้นค่อนข้างที่จะจำเจ เขาเป็นคนใช้แรงงานที่มีครอบครัวรออยู่ที่บ้าน ทุกอย่างราบเรียบจนเกินไป จนบางครั้งเขานั้นได้ตกเป็นเหยื่อของความเศร้าอยู่ลึกๆ สาเหตุนั้นก็เพราะสุนัขของเขานั้นป่วยหนัก นอกจากนี้ข่าวล่าสุดหมอได้แจ้งเขามาว่า สุนัขของเขาเป็นมะเร็ง และต้องจบชีวิตลงในไม่ช้า ซึ่งสร้างความเศร้าให้กับเขาไม่น้อย ที่บ้านของเขานั้นอาศัยอยู่กับแม่ที่ชราภาพพร้อมกับลูกชายที่ดูๆแล้ว ทั้งสองก็ไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ เพราะการหย่าร้างของภรรยาก่อนหน้านี้ วันต่อมาการการุณยฆาตเพื่อนคู่ใจก็มาถึง ก่อนจะจบชีพไปอย่างสงบ เพื่อป้องกันการลุกลามและเจ็บปวดอย่างยาวนาน เช้าตรู่วันต่อมาเวลาประมาณ หกนาฬิกา สายไฟจากบริษัท Pacific Gas and Electric Company ที่กำลังชำรุดแพร่สะเก็ดไฟจากการร่วงหล่นลงไปยังพื้นหญ้าด้านล่าง ผสมกับสายลมคาตาบาติก อันรุนแรงและต่อเนื่องจนเกิดการลุกไหม้ขึ้น ตัดภาพมาที่เควินมุ่งหน้าพุ่งตัวเข้าไปที่ตอกบัตร เขาได้รับคำสั่งให้นำรถไปเช็คสภาพรถในเมืองเพื่อบำรุงรักษาตามระเบียบ ในขณะที่อีกด้านนั้นไฟลุกลามอย่างไม่หยุดหย่อน เพราะมีกระแสลมคอยสนับสนุนเป็นออกซิเจน เพิ่มความรุนแรงและโอกาสเผาไหม้เข้าไปอีก หน่วยงานศูนย์เฝ้าระวังกำลังตรวจพบการเผาไหม้ในระยะที่น่าเป็นห่วง ก่อนจะแจ้งไปยังหัวหน้าหน่วยดับเพลิง พร้อมขยับตัวสวมชุดล้อหมุน มุ่งหน้าสู่จุดเกิดเหตุเพลิงไหม้ในทันที ด้านเควินกำลังทำหน้าที่ของเขาพร้อมรับส่งเด็กไปยังจุดหมาย ส่วนรถดับเพลิงพร้อมกับเจ้าหน้าที่กำลังมุ่งหน้าไปทำหน้าที่อย่างเร่งด่วน เมื่อหน่วยดับเพลิงมาถึงพนักงานคาดการณ์อย่างมั่นใจว่าไฟนั้นมาจากสายไฟจากเสาขนาดใหญ่ เป็นต้นเหตุของเพลิงไหม้นี้อย่างแน่นอน สายลมนั้นพัดแรงจนโหมไฟให้รุนแรงขึ้น และกลายเป็นอุปสรรคในการเข้าไปจัดการกับจุดเผาไหม้ เพราะการขยายตัวนั้นทำให้การขับรถเข้าไปนั้นค่อนข้างที่จะเสี่ยง ด้านเควินนั้นก็ส่งนักเรียนไปถึงจุดหมายอีกหนึ่งจุดไปเป็นที่เรียบร้อย ต่างกับหน่วยดับเพลิงที่กำลังไต่ขอบถนนที่ท้าทายอยู่เบื้องหน้า ในขณะเดียวกันแม่ของเควินก็โทรมาแจ้งว่าลูกชายของเขานั้นมีไข้สูง จึงกำชับให้เควินรีบมาดูแลเมื่อเสร็จงาน แต่เควินนั้นติดธุระต้องเอารถไปจอดที่อู่เพื่อเช็คอาการตามกำหนดตามคำสั่งของผู้ว่าจ้างด้วย ทั้งยังต้องแวะเติมน้ำมัน แต่เขานั้นข้ามขั้นตอนจนต้องแวะเติมตอนใกล้เข้าอู่แล้วทำให้เกิดความล่าช้า เพราะมีคนใช้บริการเป็นจำนวนมาก เปลวไฟนั้นยังโหมกระหน่ำอย่างต่อเนื่อง จนเควินที่เติมน้ำมันอยู่สังเกตเห็นความแตกตื่นของบุคคลรอบๆ ส่วนเหล่านักผจญเพลิงเริ่มรวมตัวกันเพราะเหตุเพลิงไหม้นั้นเริ่มเข้าสู่ขั้นที่เกินจะควบคุมได้ หลากหลายเส้นทางนั้นแคบและเล็กเกินไป ที่จะส่งรถดับเพลิงเข้าไปดับไฟ การประเมินสถานการณ์ผ่านแผนที่จึงเริ่มขึ้น ฝั่งเควินยังคงโทรสอบถามอาการไข้ของลูกชาย พร้อมกับรีบแวะไปที่ร้านขายยาเพื่อนำไปให้ลูกชายของเขา สถานการณ์ด้านนอกเผยให้เห็นว่ารถดับเพลิงเริ่มวิ่งผ่านมาแถวนี้ จนเขาเริ่มรู้สึกแปลกๆ ฝ่ายหัวหน้านักดับเพลิงก็พากันวิเคราะห์สถานการณ์อย่างรอบคอบ เพื่อหาช่องทางใหม่เข้าไปดับไฟด้วยรถบรรทุกน้ำ ระหว่างนั้นคนงานของบริษัทไฟฟ้าก็เข้ามาสมทบ และหัวหน้านักดับเพลิงนั้นก็มองออกจึงต่อว่าพวกคนงานและย้ำให้รีบตัดไฟในทันที อีกด้านพนักงานดับเพลิงในพื้นที่ภายในเมืองกำลังโทรแจ้งสถานการณ์ล่าสุดให้กับหัวหน้าทราบ ภายในเมืองนั้นถูกเปลวไฟประชิดลุกลามล้อมเมืองเป็นที่เรียบร้อย และมีโอกาสปิดทางออกของพวกเขา เมื่อสถานการณ์ไม่สู้ดี หัวหน้าหน่วยตัดสินใจส่งกำลังเสริมทางอากาศ เข้าไปดับไฟด้วยสารเคมีผ่านเครื่องบินแบบเต็มอัตรา ส่วนนายจ้างของเควินก็กำลังรอดูสถานการณ์อย่างจริงจัง พยายามย้ำและเรียกให้เควินรีบเช็คสภาพรถให้เสร็จ ด้านหน่วยดับเพลิงภายในเมืองกำลังเร่งหาทางช่วยเหลือชาวบ้าน ท่ามกลางสะเก็ดไฟที่ปลิวมาจากสายลมที่พัดโหมแรงจนล้อมชาวบ้านไว้ทุกด้านแล้ว เขารายงานไปยังศูนย์เพื่อแจ้งว่ามีผู้ถูกไฟไหม้บนร่างกายหลายคน และต้องการทีมแพทย์ และรีบพาคนที่เหลืออพยพออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วน ด้านเควินยังคงมุ่งหน้าไปที่ร้านขายยาเพื่อซื้อยาแก้ไข้ให้กับลูกชาย เมื่อเควินหันมองไปที่ภูเขาและท้องฟ้า สภาพควันบนภูเขาบ่งบอกถึงความรุนแรงของไฟป่าที่เริ่มลุกลามเพิ่มมากขึ้น ฝูงเครื่องบินลำใหญ่กำลังลำเลียงสารดับไฟเพื่อยับยั้งการลุกไหม้ ส่วนรถดับเพลิงคันใหญ่ก็พยายามเข้าไปถึงจุดกำเนิดไฟให้ใกล้ที่สุด เพื่อหาจุดฉีดน้ำแบบเต็มอัตรา ส่วนหน่วยดับเพลิงที่ติดอยู่ภายในเมืองก็พยายามขับรถฝ่าควันออกมาตามท้องถนน ไม่นานเครื่องบินลำใหญ่ก็ปล่อยสารดับไฟจากทางอากาศลงมา แต่ท่าทางฝั่งหน่วยดับเพลิงในเมืองที่ถูกลายล้อมไปด้วยไฟและถูกบีบให้แคบลงเรื่อยๆ ในที่สุดนักดับเพลิงก็ตัดสินใจให้คนที่มาช่วยด้วยกันนั้นหลบหนีไปแช่ตัวอยู่ที่ลำธารเพื่อลดความร้อนจากเปลวไฟที่กำลังโหมมาพร้อมกับสายลมที่กำลังจะผ่านมาทางที่ที่พวกเขานั้นอยู่ รถดับเพลิงบางคันก็ติดแงกอยู่กับเส้นทางที่เต็มไปด้วยไฟและซากรถที่ไหม้ไปแล้ว สถานการณ์ในแต่ละพื้นที่นั้นเต็มไปด้วยความเสี่ยงและคับขันและร้อนรน ด้านเควินยังคงพูดคุยกับลูกชายผ่านโทรศัพท์เพื่อปลอบใจลูกที่กำลังป่วย ส่วนด้านของหัวหน้าหน่วยดับเพลิง หลังจากประเมินสถานการณ์แล้วเขาคิดว่าถึงเวลาที่ต้องอพยพคนทั้งเมือง ก่อนการลุกลามที่ควบคุมไม่ได้จะมาถึง ผู้มีหน้าที่กระจายข่าวกำลังเข้าสู่ระบบเพื่อเปิดสัญญาณ เพื่อแจ้งเตือนการอพยพผ่านระบบเครือข่าย แต่ระบบนั้นเกิดการขัดข้องใช้การไม่ได้ ด้านหน่วยบินดับเพลิงก็พยายามโหมเทสารดับไฟลงไป แต่กลับไร้ผล แล้วกำลังแจ้งเตือนว่าพวกเขานั้นไม่สามารถยับยั้งไฟให้หยุดลุกลามได้ ใกล้ๆกันนั้นมีโรงเรียนประถมกับคุณครูรวมไปถึงเด็กๆที่ยังไม่รู้ถึงสถานการณ์ของไฟป่าที่กำลังมาที่โรงเรียนของพวกเขา จนเหล่าคุณครูเริ่มสอบถามเบอร์โทรศัพท์จากเด็กๆ เพื่อแจ้งเหตุฉุกเฉินไปยังผู้ปกครอง ด้านเควินก็ได้รับสายตรงจากภรรยาที่เลิกรากันไปเพราะลูกชายนั้นโทรไปฟ้องแม่ว่าตัวเองนั้นป่วยอยู่ท่ามกลางจราจรรถดับเพลิงที่กำลังขับเข้าพื้นที่อย่างเร่งด่วน ภรรยาของเควินนั้นเกิดอาการฉุนที่ผู้เป็นพ่ออย่างเควินไม่สามารถทำให้ลูกชายพึงพอใจในชีวิตได้อย่างที่เธอทำตอนที่เธออยู่กับลูก เควินได้ยินแบบนี้ก็ได้แต่นิ่งเงียบ สงบสติอยู่บนรถเพียงลำพัง จากนั้นเควินก็ตัดสินใจทิ้งงานและแวะไปหาลูกแล้วค่อยกลับมาส่งรถทีหลัง ด้านฝั่งผู้ว่าจ้างกำลังวางแผนการอพยพตามแนวเส้นถนนเพื่อหาทางรับเด็กๆและนักเรียนตามที่ต่างๆ ก่อนไฟจะลามไปถึงในที่ที่พวกเขากำลังจะเลิกเรียน โทรศัพท์จากโรงเรียนแห่งหนึ่งโทรมาหาพวกเขาเพื่อหารถโรงเรียนที่อยู่ใกล้ที่สุดเพื่อทำการอพยพ ไม่นานเสียงวิทยุสัญญาณตรงส่งมาถึงเควินที่กำลังมุ่งหน้ารีบกลับบ้านไปหาลูกชายก็ดังขึ้น นายจ้างสอบถามทันทีว่ามีรถคันไหนบ้างที่อยู่ภายในรัศมีที่ใกล้เคียงกับโรงเรียนที่บริเวณอีสต์พาราไดซ์บนภูเขามากที่สุด รถหลายคันยังคงติดพันกับการขนส่งของตัวเองและอยู่ไกลออกไปจากจุดหมาย เว้นก็แต่รถของเควินที่กำลังนิ่งเงียบฟังเสียงสนทนาของนายจ้างอยู่ ใจหนึ่งก็อยากกลับไปหาลูก อีกใจหนึ่งก็ต้องรับผิดชอบในงาน การตัดสินใจในเวลานี้เขาจึงต้องเลือก เควินหยิบไมค์ขึ้นตอบโต้ไปยังนายจ้าง บอกว่าเขานั้นอยู่ใกล้กับโรงเรียนอีสต์พาราไดซ์และพร้อมที่จะไปรับนักเรียนทันที จากนั้นเควินก็มุ่งหน้าตรงไปยังจุดรับนักเรียนท่ามกลางการจราจรที่กำลังโกลาหล ไฟป่ายังคงลุกลามท้าทายระบบของหน่วยดับเพลิงอย่างหนักหน่วง รอบๆเมืองเต็มไปด้วยควันสีเทาและเปลวไฟสีส้มที่มากับสายลมที่ยังพัดอย่างต่อเนื่อง การจราจรเริ่มคับคั่งเต็มไปด้วยรถยนต์ขาออก จนในที่สุดเควินก็ขับมาถึงจุดรับส่งของโรงเรียนประถมพอนเดโรซาแห่งอีสต์พาราไดซ์ คุณครูและเด็กๆที่ยังคงไม่รู้ถึงสถานการณ์ในตอนนี้กำลังค่อยๆบอกให้เด็กๆตั้งแถวและทำการเดินทางอย่างเป็นระเบียบ ส่วนเควินนั้นอ่านสถานการณ์ออกและเร่งรีบให้คุณครูนั้นส่งเด็กไปที่รถในทันที แต่คุณครูยังวางท่าทีกับเด็กๆค่อยๆจัดแถวอย่างใจเย็นเพื่อปกปิดความเร่งด่วนเอาไว้ เพราะไม่อยากให้เด็กๆนั้นแตกตื่น เมื่อทุกคนพ้นออกจากประตูโรงเรียนเหตุการณ์การดับไฟอย่างหนักหน่วงก็เผยให้เห็นอย่างน่าวิตก ทั้งเครื่องบินขนาดใหญ่ควันไฟและเปลวเพลิงที่มากับลมกรรโชกแรง จนเด็กๆรับรู้ได้ถึงความไม่ปลอดภัยในตอนนี้ การสื่อสารถูกตัดขาดจากนายจ้าง เควินจึงฝากข้อความทิ้งเอาไว้ พ่อแม่บางคนก็อาสามารับลูกกลับเองอย่างเร่งรีบ คุณครูที่ยังไม่รู้สถานการณ์ยังคงยืนกรานที่จะเป็นคนล็อกประตูโรงเรียน เพราะไม่อยากทิ้งความรับผิดชอบ แต่เควินพยายามบอกเธอว่าต้องมีคนโดยสารมากับเด็กๆหนึ่งคน ครูจึงฝากเพื่อนร่วมงานอีกคนให้ไปทำหน้าที่แทน หลังจากรถเคลื่อนตัวมุ่งหน้าสู่จุดรวมพลที่เรียกว่าพื้นที่ชิโก้ คุณครูนั้นยังคงยืนยันจะให้เควินขับไปบนเส้นทางปกติ ซึ่งตอนนี้รถติดจนขยับไปไหนไม่ได้ เมื่อความคิดแตกต่างทั้งสองก็เถียงกันในเรื่องแผนที่ที่ตอนนี้ต้องอาศัยความไวและประสบการณ์การเอาตัวรอด มากกว่าจะต้องติดแงกอยู่บนเส้นทางเดิมจนรถไม่ขยับอยู่แบบนี้ ตัดภาพมาที่หน่วยดับเพลิงที่กำลังตรวจสอบจากด้านบนของเมืองที่ไฟกำลังล้อมรอบ หัวหน้าหน่วยตัดสินใจรวบรวมทุกอย่างที่มีเพื่อจัดการกับไฟป่าที่เข้าสู่ขั้นวิกฤตเกินจะควบคุม พร้อมกับสรุปได้ว่าไฟกำลังจะเผาทุกอย่าง ฝั่งผู้บริหารจากบริษัท Pacific Gas and Electric ก็เข้ามาอาสาขอมีส่วนช่วยหัวหน้าดับเพลิงรับรู้ได้ถึงความไม่จริงใจ เพราะทางบริษัทนั้นไม่ยอมตัดไฟตั้งแต่เริ่มต้นเหตุการณ์ จึงไล่เขาออกไปจากการประชุม ด้านนายจ้างของเควินกำลังใช้วิทยุเช็ครถโรงเรียนในสังกัดอย่างละเอียดทีละคัน ซึ่งรถทุกคันนั้นตอบรับการสื่อสารยกเว้นรถของเควิน คุณครูแอบถามเควินเบาๆว่ารถของเขานั้นมีมาตรฐานความปลอดภัยไหม เควินจึงชี้ไปที่ถังดับเพลิงเก่าๆที่ติดอยู่ให้ดู ส่วนครูที่เห็นแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจ ระหว่างที่รอขับรถตามแผนครูจนรถไม่ขยับไปไหน เควินตัดสินใจทำตามสัญชาตญาณหันหัวรถออกไปตามเส้นทางของตัวเอง ทั้งสองจึงมีปากเสียงเถียงกันในเรื่องความคิดที่แตกต่าง เควินอ้างว่าเขาคือคนขับรถ และไม่ยอมติดแงกอยู่ในแผนที่เดิมเพื่อการอยู่รอด เส้นทางใหม่ไม่มีความถูกต้องหรือถูกใจคุณครูและเหล่าเด็กๆ ทั้งสวนเลน ทั้งขับซิ่ง เพื่อมุ่งหน้าออกจากเมืองให้ไวที่สุด ในขณะเดียวกันนั้นที่ฐานของนายจ้างได้มีคำสั่งจากฝ่ายภัยพิบัติให้ทุกคนอพยพออกจากเมืองในทันที ซึ่งนั่นก็แปลว่าหมดเวลาการสื่อสารหรือติดต่อไปหาเควิน กับรถโรงเรียนที่หายไปจนต้องทิ้งฐาน ด้านคุณครูเริ่มเล่าชีวิตในมุมของตัวเองให้เควินฟัง ว่าเพราะอะไรเธอนั้นถึงเป็นคนเจ้าระเบียบและอดทนทำอาชีพนี้ เธอบอกว่าเธอนั้นก็มีลูกและรอเจอเธอเมื่อรถคันนี้ปลอดภัยจากไฟป่าแล้ว ด้านนายจ้างเมื่อต้องทิ้งฐาน จึงทิ้งข้อความสุดท้ายเอาไว้ให้เควิน และย้ำว่าให้เขานั้นไปจุดนัดพบที่เรียกว่าชิโก้เพื่อรายงานตัว ระดับการลุกไหม้ของเปลวเพลิงลุกลามต่อเนื่องจนถึงยามพลบค่ำทุกอย่างถูกไฟป่าที่ล้อมไว้ค่อยๆกลืนกินจนเกินเยียวยา แม้กระทั่งเหล่านักผจญเพลิงก็ยังถึงทางตัน ถนนทุกเส้นรถติดจนขยับไม่ได้ เควินนั้นพยายามติดต่อหาลูกชาย ก็เจอกับสัญญาณที่เงียบสนิท เขานั้นผิดพลาดที่ยังไม่ได้ใส่ชื่อลูกและแม่ของเขาในการอพยพทำให้เขาเกิดความกังวลและรู้สึกผิด ทั้งยังเป็นเพราะความสะเพร่าของตัวเขาเอง ระหว่างที่รถติดอยู่บนถนนอยู่นั้นจู่ๆเด็กคนหนึ่งในรถก็ตะโกนออกมาว่า ไฟไหม้ ซึ่งมันใกล้กับที่รถของพวกเขาอยู่มากทำให้รถแถวนั้นเริ่มขับรถออกนอกถนนเพื่อหนีความร้อน ในนาทีนั้นเควินตัดสินใจให้คุณครูมานั่งจับพวงมาลัยแทนเขาพร้อมสอนวิธีขับแบบคร่าวๆให้ ส่วนตัวเขารีบลงไปหาทางเพื่อเคลียร์เส้นทาง เพื่อหาสาเหตุที่รถติด แล้วให้ครูค่อยๆขยับรถตามเขาไป ตรงแยกถนนมีคนโบกรถที่ไร้ประโยชน์ยืนดูการจราจรที่ติดขัดอยู่ เควินจึงแจ้งคนโบกรถไปว่าบนรถเขานั้นมีเด็กๆอยู่ประมาณ ยี่สิบ ชีวิต และต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ คนโบกจึงช่วยจัดการบอกรถคันอื่นๆ แล้วเควินก็วิ่งไปขอทางจากรถคันอื่นเพื่อเปิดเส้นทาง จนในที่สุดพวกเขาก็หลุดออกมาจากจุดเดิมได้ รถวิ่งฉิวไปที่จุดนัดพบชิโก้อย่างรวดเร็ว ที่นั่นจะมีผู้ปกครองของเด็กๆรอรับอยู่ที่นั่น แต่เมื่อขับไปจนถึงชิโก้ กลับพบว่าบ้านเรือนและอาคารถูกไฟไหม้จนหมด ไม่มีแม้แต่สิ่งมีชีวิตจนคุณครูที่เต็มไปด้วยความหวัง ไม่อยากจะเชื่อสายตาแล้ววิ่งลงไปดูเพื่อตะโกนเรียก ด้านหน่วยดับเพลิงทั่วทั้งเมืองกำลังหารือในการช่วยเหลือประชากรกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน คน ที่กำลังถูกไฟป่าล้อมเอาไว้ หนึ่งในหน่วยงานได้รับแจ้งว่ากระแสไฟจากบริษัทแปซิฟิกแก๊สและอิเล็กทริกยังคงไม่ตัดกระแสไฟ หัวหน้าหน่วยดับเพลิงจึงเรียกตัวการเข้ามาถาม เขาตอบว่าการตัดระบบอัตโนมัตินั้นตัดหมดแล้ว แต่การตัดแบบ manual หรือทำมือต้องใช้คนเข้าไปยังพื้นที่และต้องใช้เวลา หัวหน้านักดับเพลิงจึงโวยใส่ในทันที ให้รีบจัดไฟให้เร็วที่สุด เพราะถ้าไม่รีบทำ คนเกือบ สามหมื่น ในเมืองก็จะจบสิ้น ไฟไล่หลังเรามาแล้ว เสียงครูกับเควินกำลังดูแผนที่เพื่อหาหนทางเส้นใหม่ เพื่อออกไปจากเมืองท่ามกลางแววตาของเหล่าเด็กๆที่รู้สึกไม่ปลอดภัย เมื่อมุ่งหน้าไปเส้นทางที่เคยไป การเผชิญหน้าครั้งแรกคือเสาไฟฟ้าแรงสูงที่กำลังเอนลงมาทีละเสา ทีละเสา เควินตัดสินใจใช้สัญชาตญาณและทักษะในการขับรถของเขา ทั้งขับหลบเสาไฟฟ้าแรงสูง และรถที่ขวางเส้นทางเอาไว้ ท่ามกลางสะเก็ดไฟที่มากับสายลมอย่างไม่จบไม่สิ้น เควินจำได้ว่าหลังบ้านของบ้านหลังหนึ่งมีทางลัด เขาจึงตัดสินใจไปพุ่งชนรั้วบ้านหลังนั้น เพื่อไปเส้นทางที่เขานั้นคุ้นเคย เมื่อมาถึงเส้นทางเส้นใหม่ เปลวไฟนั้นไล่ต้อนเหล่าฝูงชนจนบีบให้ทุกอย่างมารวมกันที่นี่ ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งรถส่วนตัวของชาวเมือง ล้วนถูกปกคลุมไปด้วยควันและความโกลาหล ผู้คนที่กระเสือกกระสนหาหนทางรอดคนแล้วคนเล่า พยายามจะขึ้นมาบนรถเพื่อเอาชีวิตรอด บางคนมีอาวุธ บางคนต้องการจะยึดรถเพื่อหลบหนี การต่อสู้ระหว่างคุณครูกับคนแปลกหน้าเพื่อปกป้องเด็กก็เกิดขึ้น เควินก็หาช่องทางจนเลื่อนรถผ่านย่านนรกไปได้อย่างทุลักทุเล ส่วนที่ศูนย์อพยพ นายจ้างของเควินก็มาถึงจุดรวมพล เพื่อติดตามสถานการณ์ล่าสุดของรถรับส่งนักเรียนในนามของเธอ เมื่อมาถึง เธอพยายามสอบถามว่ามีรถของเควินมาถึงไหม มาถึงหรือยัง ซึ่งทางศูนย์ก็แจ้งว่ายังติดต่อไม่ได้ ทำเอาเหล่าผู้ปกครองของเหล่าเด็กๆบนรถ ก็มารวมตัวกันเฝ้ารอรถของเควินอย่างใจหาย ตัดภาพมาที่รถที่คุณครูกำลังเจอกับอุณหภูมิที่กำลังสูงขึ้น เพราะเปลวเพลิงรอบๆ ยิ่งขับเข้าไปในเส้นทางใหม่ ควันลมที่พัดพามายิ่งหนาและเต็มไปด้วยความร้อน ช่องแอร์กลายเป็นช่องปล่อยควัน คุณครูจึงต้องนำเทปมาปิดแก้ขัด แม้จะต้องปิดแอร์เพิ่มความร้อนภายในก็ตาม ระหว่างนั้นเด็กคนหนึ่งเกิดอาการกระหายน้ำแบบคอแห้งผาก จากที่ความร้อนและวิตกกังวล ครูและเควินจึงเปิดดูแผนที่เพื่อไปยังชุมชน แล้วแวะเข้าไปหาน้ำให้ คุณครูมุ่งหน้าไปยังชุมชนรถบ้าน แต่น้ำนั้นหาได้ไม่ง่ายเลย รอบๆตัวเต็มไปด้วยหมอกควันที่หนาทึบจนเด็กๆนั้นมองไม่เห็นครูแล้วสัญชาตญาณบ่งบอกบางอย่างกับเควินที่นั่งรอครูอยู่ในรถจนในที่สุดคุณครูก็ไปเจอถุงใส่ขวดน้ำถุงเบ้อเริ่มแต่ใครจะรู้ว่าไกลๆนั้นมีถังเชื้อเพลิงขนาดใหญ่หลับไหลรอการระเบิดอยู่ส่วนคุณครูเมื่อได้น้ำแล้วก็เดินฝ่าควันกลับไปที่รถและได้พบเข้ากับเหล่าผู้คนที่เดินสวนทางมาซึ่งบางคนก็มีอาวุธด้วยเควินที่เริ่มเป็นห่วงรีบลงจากรถไปตามครูจู่ๆถังเชื้อเพลิงก็สำแดงเดชออกมาดังกระหึ่มไปทั่วบริเวณเหล่าเด็กๆก็ได้แต่นั่งลุ้นอยู่บนรถจนเสียขวัญแล้วในที่สุดคุณครูก็โผล่มากับน้ำถุงใหญ่เควินรีบพากันขึ้นรถในทันที ไฟที่ลุกจากถังเชื้อเพลิงก็กำลังตามลามมาที่พวกเขาเควินใช้ทักษะขับบู๊หลบหลีกเปลวเพลิงไปตลอดเส้นทางท่ามกลางเสียงตะโกนของเหล่าเด็กๆที่ไม่หลงเหลือความสนุกอีกแล้วยิ่งไฟลุกยิ่งขับยากคุณครูพยายามบอกเส้นทางใหม่ให้กับเควินเพื่อหาทางออกที่ใกล้ที่สุดเควินรับทราบในทันทีและตั้งใจขับไปตามข้อมูลที่ครูบอกอย่างจริงจังแม้รอบๆนั้นจะแทบมองไม่เห็นหนทางแล้วก็ตามด้านผู้ว่าจ้างพยายามบอกข่าวล่าสุดให้กับเหล่าผู้ปกครองอย่างตรงไปตรงมาเธอบอกว่าเควินนั้นเป็นคนที่ไว้ใจได้และขับรถเก่ง เพียงแต่ยังไม่ได้รับการติดต่อกลับมาเพียงเท่านั้นเพราะสัญญาณวิทยุนั้นเกิดการล่ม ด้านเควินและคุณครูก็ไปตามเส้นทางที่แผนที่ชี้แจงไว้อย่างละเอียดจนมาถึงที่แห่งหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยควันและหนทางที่ชันและแคบต้องใช้ความชำนาญในการไต่ของเส้นทางและระวังล้อติดลมด้านฝั่งการดับเพลิงประเมินแล้วว่าอีกไม่นานเมืองทั้งเมืองนั้นจะถูกเผาจนมอดส่วนรถโรงเรียนยังคงอยู่บนเส้นทางใหม่และกำลังมีคนผ่านมาทางนี้บางคนถามเควินว่าทำไมขับย้อนมาที่นี่เพราะที่ที่พวกเขาไปนั้นไฟได้ไหม้ไปหมดแล้วฝูงชนบางกลุ่มบอกว่าฝั่งนู้นก็ไปไม่ได้แล้วมีผู้คนล้มลงตามทางที่ไฟมาถึงพวกเขาพยายามเตือนว่าหากขับเข้าไปอีกพวกเด็กๆจะได้เห็นในสิ่งที่ไม่ควรจะได้พบเจอ ครูและเควินจึงจอดรถเด็กก็เริ่มงอแงอยากกลับบ้านคุณครูกับเควินจึงขอปรึกษากันก่อน สุดท้ายจึงตกลงกันว่าเควินจะลงไปสำรวจเส้นทางส่วนครูและเด็กๆจะทำการเดินเท้าเข้าไปยังเส้นทางใหม่เพราะรถน่าจะเข้าไปต่อไม่ได้แล้วแต่แล้วเควินก็ได้เห็นว่ารอบๆบริเวณที่เขามองลงมานั้นมีแต่เปลวไฟล้อมรอบพวกเขาอยู่ไกลๆเมื่อกางแผนที่ออกเขาก็มั่นใจว่าไม่ควรพาเด็กๆออกไปจากรถในตอนนี้ที่นี่คือที่เดียวที่ไฟยังไม่ไหม้และควรจะรอดูสถานการณ์ไปก่อนจากนั้นเควินจึงแนะนำครูให้หาเศษผ้ามาชุบน้ำเพื่อหายใจพาทุกคนไปรวมกันที่ท้ายรถเพื่อให้ถอยห่างจากช่องแอร์เพื่อหลีกเลี่ยงควันที่ซึมเข้ามาภายในตัวรถด้านหน่วยปฏิบัติการดับไฟป่ายังคงปฏิบัติการอย่างขันแข็งความอดทนคือสิ่งสุดท้ายที่จะพาเหล่าเด็กๆให้รอดอยู่ได้ในเวลานี้เควินบอกว่าให้ถอยห่างออกจากผนังรถงดหยิบจับส่วนที่เป็นเหล็กเพราะทุกอย่างเริ่มร้อนขึ้น ด้านหัวหน้าหน่วยดับเพลิงได้แต่ออกมาชี้แจงความจริงที่เหล่าชาวเมืองกว่า สามหมื่น คนกำลังเผชิญอยู่ ฝั่งเควินก็กำลังหมดหวังกับสถานการณ์จนรู้สึกอ่อนแอเพราะคิดถึงลูก คุณครูก็ได้แต่รอและภาวนาให้เกิดปาฏิหาริย์และผ่านพ้น ไม่นานเสียงเด็กคนหนึ่งตะโกนบอกว่าตรงนั้นมีไฟไหม้ เควินและคุณครูจึงรีบลงไปหาต้นตอเพื่อยับยั้งต้นกำเนิดของไฟด้วยถังดับเพลิงที่มีอยู่ เศษพุ่มไม้แห้งเริ่มติดไฟเพราะออกซิเจนจากอากาศที่แห้งแล้งปกคลุมไปด้วยควัน การดับไฟอย่างจ้าละวันระหว่างทั้งสองคนจึงบังเกิดขึ้น กระแสลมพัดพาให้เพิ่มการเผาไหม้จนลามมาถึงรถของเควินและเหล่าเด็กๆ เมื่อเควินแงนมองการเกิดไฟจากสายลมที่โหมแรงยังคงไม่หยุดนิ่ง คุณครูรับรู้ได้ทันทีว่าพวกเขาต้องไปจากที่นี่แล้ว เควินที่เพิ่งเริ่มได้สติจึงวิ่งขึ้นไปอยู่หลังพวงมาลัยแล้วขับรถออกไปอย่างไม่ลังเล แต่รถสตาร์ทไม่ติด ไฟก็เริ่มโหมเข้ามาใกล้ เควินตัดสินใจเข้าไปแก้ไขที่กระโปรงรถทันที เขาถอดไส้กรองออกแก้ไขทุกอย่างอย่างเร่งรีบ ก่อนจะให้สัญญาณและบอกให้ครูเป็นคนบิดกุญแจสตาร์ทเครื่อง เมื่อยังสตาร์ทไม่ติด เควินก็ลองถอดชิ้นส่วนอื่นออก เพื่อหาสาเหตุ ท่ามกลางสายลมที่กำลังนำพาไฟมาที่นี่ จนในที่สุดเครื่องก็สตาร์ทติด เขาตัดสินใจขับรถผ่านถนนที่เต็มไปด้วยกิ่งไม้และกองไฟไปตลอดทั้งเส้นทาง ไม่มีเวลาดูแผนที่ ไม่มีแผนให้เหลือได้ทำตามแผนอีก ความเร็วเท่านั้นที่เป็นเพียงความหวังเดียวที่พวกเขาและเหล่าเด็กๆหลงเหลืออยู่ในตอนนี้ ความกลัวคือสิ่งที่ต้องกดเอาไว้ การขับเคลื่อนไปข้างหน้าคือสิ่งที่ต้องทำ ควัน กิ่งไม้ และเปลวไฟ ความร้อนที่มากับสายลมที่โหมกระหน่ำอย่างไม่หยุดหย่อน แล้วความอดทนที่เก็บงำเอาไว้ เพื่อให้เห็นผลลัพธ์ของการเลือกเส้นทางใหม่ ของทั้งสองคนอย่างน่ายินดี เควินหายใจอย่างโล่งอก เมื่อเปลวเพลิงทั้งหมดกลายเป็นความหลัง ผ่านกระจกมองข้างแผ่นใหญ่ แสงแห่งอิสรภาพกระทบที่ใบหน้าของคุณครูและเหล่าเด็กๆ ที่รอดจากกลองเพลิงมหึมาออกมาได้อย่างหวุดหวิด เปรียบเสมือนดังฝันที่เป็นจริง ตัดภาพมาที่ศูนย์อพยพกับเหล่าพ่อแม่ผู้ปกครองและนายจ้างของเควิน เพื่อให้เห็นฮีโร่กำเนิดใหม่ ที่กำลังขับรถเข้าไปส่งผู้โดยสารจนถึงจุดหมาย ตามหน้าที่อย่างสำเร็จลุล่วง สร้างความโล่งใจให้กับพ่อพ่อแม่แม่ที่เคยหมดหวัง กลับกลายมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง พร้อมกับรอยยิ้มของเหล่าเด็กๆ ที่ต้องเผชิญกับเปลวเพลิงที่ยาวนาน ผ่านม่านควันที่ตอนนี้จบสิ้นแล้ว เควินและคุณครูบอกลากันก่อนแยกย้าย เควินได้แต่มองความยินดีที่เกิดจากเขา ส่วนคุณครูก็ย้ำเตือนให้เราผู้ปกครองอีกครั้ง ถึงคนหลังพวงมาลัยที่ช่วยชีวิตเด็กๆ จนรอดมาได้อย่างน่ายินดี แม้ใบหน้านั้นจะเหนื่อยหน่ายแค่ไหนก็ตาม เควินเป็นคนเดียวที่ยังไม่รู้ชะตากรรมของครอบครัวตัวเองในตอนนี้ ท่ามกลางความยินดีของผู้คนรอบตัวเขา เขายื่นส่งรายงานการเดินรถล่าสุดให้กับนายจ้าง ก่อนจะกระซิบกระซาบถึงการจ้างงานครั้งต่อไปอย่างน่ายินดี และตอนนี้สิ่งที่เหลืออยู่คือการตามหาครอบครัวของเควิน เขาไม่ได้ส่งชื่อผู้อพยพสองคนที่บ้านให้กับหน่วยงาน ไม่มีชื่อแม่ของเขา ไม่มีชื่อของลูกชายในฝ่ายทะเบียน เขาวิ่งไปเต็นท์นั้นผ่านเต็นท์นี้ จนกระทั่งพบเข้ากับแม่ผู้แก่ชราของเขา เขาพยายามถามหาลูกชาย แต่คำตอบที่ได้ทำให้เขาเกือบตะโกนออกมาแล้ว แม่ของเขาบอกกับเควินว่า ชอนลูกชายของเขานั้นมีความสุขที่ได้อยู่กับแม่ของเขา เควินได้ยินแบบนั้นก็รับรู้ได้ทันทีว่า ลูกชายของเขานั้นผู้เป็นแม่ได้เข้ามารับไปแล้ว หลังจากเหตุการณ์ไฟป่าครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้น ได้ทำให้มีผู้วายชนถึง แปดสิบห้า ราย และบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก เควินขับรถกลับไปที่บ้านของเขาอีกครั้ง แม้จะไม่มีความหวังว่าลูกชายจะกลับมาหาแล้วก็ตาม เศษซากแห่งความทรงจำมีให้เห็นอยู่ทั่วรอบตัวบ้านของเขา รูปใบเดียวที่ทำให้เขานั้นอยากมีชีวิตอยู่ต่อ เพื่อวันไหนคิดถึง จู่ๆก็มีรถปริศนาขับมาจอดที่บ้านที่กลายเป็นเถ้าถ่านของเขา เพื่อให้เห็นลูกชายและภรรยาในช่วงเวลาที่เดียวดายให้กลายเป็นวันชื่นคืนสุขอีกครั้ง บทสรุปของไฟป่ามหาวาตภัยระดับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน กว่าเอเคอร์ ทำให้มีผู้พลัดถิ่นถึง ห้าหมื่น ราย ซึ่งต้นตอมาจากการชำรุดจากสายไฟฟ้าของบริษัท Pacific Gas and Electric ซึ่งล้มละลายจากความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ทั้งหมดในภายหลัง การโหมกระหน่ำของไฟในครั้งนี้ ได้ทำลายที่อยู่อาศัยไปถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน หลังคาเรือน จากกระแสลมคาตาบาติก ที่พัดแรงยาวนานต่อเนื่องทางตอนเหนือของแคลิฟอร์เนีย หากใครชอบการสปอยภาพยนตร์ที่สร้างมาจากเรื่องจริงในครั้งนี้ ก็อย่าลืมส่งกำลังใจมาให้กันด้วยนะครับ ยังไงก็สายันสวัสดี ราตรีสวัสดิ์ครับ